Aha. Hey!
อ้าวเฮ้ยเด็กๆชอบข่าวเจ้าโจรสลัดกันหรือเปล่าพร้อมจะไปตามหาขุมทรัพย์กันหรือยัง ถ้าทำสำเร็จมันจะเป็นแหล่งขุมทรัพย์เลยล่ะ
Ha.
กำลังหาอะไรอยู่เด็กๆ มันคือลายแทงขุมทรัพย์มันบอกว่าไงซันนี่ แผนที่บอกให้มาตรงนี้เหรอ ลึกลับไปอีก ดูเธอสิเหมือนโจรสลัดจริงๆเลย อ้าวเฮ้ยบิลลี่ฉันรู้ว่านายก็มีส่วนร่วมในการล่าขุมทรัพย์ด้วยเหมือนกันถ้าพวกเธออยากขุดหาขุมทรัพย์เธอต้องใช้พลั่วขุดดิน ทำได้ดีมากเด็กๆ ทำได้ดีมากเธอเจอที่ที่ขุมทรัพย์ถูกฝังเอาไว้ลงมือขุดกันดีกว่า ไม่ต้องกลัวนะเด็กๆฉันว่านั่นไม่ใช่ผีจริงๆหรอกเขาแค่ต้องการขโมยลูกกวาดของเธอน่ะ
Oh? Huh? Oh. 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 Huh?
โอ้โหเป็นขุมทรัพย์ที่น่ารักมากๆเลยและเป็นสุดยอดของการผจญภัยขอบคุณนะคาวขอบคุณนะบิลลี่ กำลังทำอะไรกันอยู่เด็กๆ เธอจะมีปัญหานะ เธออยากใช้สีเหลืองเหรอ อยากใช้สีน้ำเงินใช่ไหม ใช่แล้วเบอร์รี่ ถ้าทีมตื่นขึ้นมามีเรื่องแน่แน่
Huh?
ดูข้างหลังสิเด็กๆ เด็กๆ ถูให้แรงขึ้นอีก และคราวหน้า อย่าหาเรื่องใส่ตัวอีกล่ะ สวัสดีเด็กๆ กำลังเล่นเป็นนักดับเพลิงอยู่เหรอ อยากจะดูไหมว่าพนักงานดับเพลิงจริงๆทำงานกันยังไง สวัสดีแฟรงค์
Oh.
ช่วยสอนเด็กๆในสิ่งที่นายรู้หน่อยได้ไหม
Hmm. Hey. Hmm.
แฟรงค์เด็กๆ
Huh?
มีคนต้องการความช่วยเหลือที่สวนสาธารณะ
Hmm. Ah. Ha. Ha. Ah. Ah. Hey. Oh. Huh. Huh?
อีกหนึ่งภารกิจ
Huh. Huh. Hmm. Hmm. Ha. Hmm. Hmm. Ha. Ha. Huh.
โอ้ไม่
Ha.
ไฟกำลังลาม
Hey. Ho.
เป็นไอเดียที่ดีมากซันนี่
Ha ha ha. You. Hey. Hmm. Ha.
พร้อมสำหรับคริสต์มาสหรือยังเด็กๆ สวยเลย เจนนี่มีเซอร์ไพรส์ให้พวกเธอนะ ดูซิว่าใครอยู่ข้างหลัง ครอบครัวของพวกเธอนั่นเอง มาสนุกด้วยกันได้เลยนะทุกคน ใช่แล้ว เจนนี่ยังมีของตกแต่งหายไปอีกอย่างหนึ่ง ได้เวลาเตรียมห้องเรียนให้พร้อมสำหรับซานต้าแล้ว ช้าลงหน่อยเด็กๆ การฟังคำแนะนำของผู้ใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะ งานเทศกาลคือการช่วยเหลือคนอื่นๆ เกิดอะไรขึ้นกับมาลัยคริสต์มาสเหรอ พันกันยุ่งไปหมด ว้าว เป็นทีมเวิร์คที่ยอดไปเลย หุ่นยนต์ทำอาหารมาช่วยอบคุกกี้ให้ซานต้าด้วย จอนจะมาช่วยพวกเธอนะเด็กๆ
Aha.
เป็นไอเดียที่ดีนะจอน เด็กๆออกไปเล่นข้างนอกในระหว่างที่จอนอบคุกกี้ได้นะ ซานต้ามาดึกมากๆเลยนะชิลลี่ Winter Wonderland นั่นเอง ระวัง ข่าวดีเด็กๆ คุกกี้ของซานต้าเสร็จแล้ว เหลือไว้ให้ซานต้าบ้างนะ ได้เวลานอนแล้วเด็กๆ ซานต้ามาแล้ว ซานต้าแวะมาแล้วใช่ไหมเด็กๆ ของขวัญก็ดีนะ แต่วันหยุดเทศกาลมันคือการใช้เวลาด้วยกันกับคนที่เรารักต่างหากล่ะ พวกเธอกำลังเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันอยู่เหรอ
Oh.
อยากจะเจอกับตำรวจจริงๆไหมแบรี่
Oh. Hmm.
Ha ha.
ทุกคนดูสิขโมย ตามเขาไปเร็ว
Hmm. Hmm. Huh? Huh?
ดูเหมือนเจ้าโจรจอมขโมยจะหายไปในอากาศ
Hmm. Hmm. Hmm.
เธอคิดว่าเราควรทำไงดีแบรี่
Hmm. Hmm. Woohoo! Hmm.
ใช่แล้ว แยกกันตามหาเขา
Oh.
ข้างหลังเธอชิลี่ ดูสิตรงนั้น ตามไปเด็กเด็ก ระวังระเบิดควัน
Mm.
ทำได้ดีมากทุกคนเขาจนมุมแล้ว
Ha ha. Ha ha. Hmm. Ha ha.
มาทิลด้าภูมิใจในตัวพวกเธอนะทำหน้าที่ตำรวจได้ดีมาก
Oh?
โอ้ดูสิเด็กๆว้าวสวยมากเลย
Hmm?
เรามาลองทำให้มันบินขึ้นกันเถอะ
Huh?
Ah. Ah. Ah.
Hmm? Oh.
อย่าถอดใจเร็วนักสิฉันมั่นใจว่าเธอทำได้แน่แน่
Hmm.
เป็นไอเดียที่ดีชิลลี่ น่าจะได้ผลนะ มันเกือบแล้วนะ อย่ายอมแพ้นะเด็กๆ
Hmm. Hmm.
Ah.
Oh. Mm. Huh? Oh. Hmm. Huh? Hmm. Hmm.
Huh? Huh? Mm.
ดูสิ ถูกแล้วซันนี่ ว่าวขาดเป็นรูมาตลอด
Hmm. Oh.
Hmm.
Oh.
Aha.
Hmm? Hmm. Hmm.
ทำได้ดีมากเด็กๆ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าเธอทำได้